ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเป็นอาหารยอดนิยมของไทยประกอบด้วยเส้นก๋วยเตี๋ยวมีเนื้อวัวหรือเนื้อหมูตุ๋นน้ำซุปที่หอมกลมกล่อมผักและเครื่องเคียงต่างๆก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นสามารถพบได้ทั่วไปในประเทศไทยทั้งในร้านอาหารริมทางและภัตตาคาร ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นมีส่วนประกอบด้วย
เส้นก๋วยเตี๋ยวที่มีหลากหลายเช่นเส้นหมี่เส้นเล็กเส้นใหญ่
และบะหมี่เนื้อที่นิยมมาใช้ตุ๋นจะใช้เนื้อสามชั้นเนื้อสันในน่องลายเอ็นแก้วและเครื่องในต่างๆเช่นตับไตม้ามไส้ วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเริ่มจากการทำน้ำซุปจะใช้กระดูกวัวหรือกระดูกหมูต้มในน้ำเดือดใช้เครื่องตุ๋นยาจีนหลายอย่างตุ๋นพร้อมเนื้อและเครื่องในที่ปรุงรสด้วยเครื่องปรุงต่างๆเช่นเกลือพริกไทยซีอิ๊วขาวน้ำตาลปี๊บตุ๋นจนเนื้อเปื่อยนุ่ม เมื่อเนื้อตุ๋นเปื่อยจนได้ที่แล้วให้เตรียมเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกในน้ำร้อนให้สุกจัดใส่ชามตามด้วยเนื้อตุ๋นเนื้อสดเครื่องในต่างๆลูกชิ้นผักและเครื่องเคียงราดด้วยน้ำซุปร้อนๆใส่กระเทียมเจียวกากหมูโรยหน้าด้วยต้นหอมและผักชีซอย นอกจากนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นยังนิยมประยุกต์ดัดแปลงไม่ใส่เส้นให้ทานเป็นกับข้าวได้อีกด้วยหรือเรียกอีกอย่างว่าเกาเหลาได้รสชาติความอร่อยไปอีกแบบ เคล็ดลับในการตุ๋นเนื้อให้เปื่อยเลือกเนื้อที่มีไขมันแทรกอยู่บ้างตุ๋นพร้อมเครื่องในต่างๆในน้ำซุปที่เดือดจัดเมื่อตุ๋นจนเปื่อยได้ที่แล้วให้สลับตุ๋นด้วยไฟอ่อนเคี่ยวนานๆประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงหรือจนเนื้อเปื่อยนุ่ม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเป็นอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงอุดมไปด้วยโปรตีนไขมันวิตามินและเกลือแร่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย